สวัสดีครับทุกคน ผมป๊อป Nucky TV นะครับ มาเราก็เข้าสู่ช่วง Team of the Year วันที่ เจ็ด แล้วนะวันนี้ มีประเด็นสำคัญของวันนี้ก็คือ Team of the Year เข้าแพ็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครบ สิบเอ็ด ตัวครบทุกตำแหน่งนะตอนนี้ ใครที่เตรียมตัวจะเปิดแพ็คเนี่ย ก็เปิดลุ้น Team of the Year ได้เต็มที่แล้วนะตอนนี้ สิบเอ็ด ตัว แต่ว่าอย่าลืมถ้าอดใจอีกวันหนึ่งมันจะมีตัว Honorable มานะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องของการเปิดแพ็คเดี๋ยวเราผมไปว่ากันอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้เนี่ยเรามาพูดถึง เอส บี ซี ของลีกเอิงที่ทุกคนรอคอยนะผมว่าทุกคนก็รู้แหละว่าใครเราจะมาดูลึกๆกันว่าเป็นยังไงบ้างทั้งค่าทำแล้วความน่าทำหรือเปล่านะครับยังไงก่อนไปฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไปครับมาก็สำหรับวันนี้นะครับ เอส บี ซี ทีเด็ดเนี่ยก็คงจะเป็นใครอื่นไม่ได้นะครับ นอกจากท่านประธานนะครับคิริยันเอ็มบัปเป้ตัว Player of the Month เก้าสิบสอง นะครับค่าทำทั้งหมดเนี่ยสิบ quest เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันส่วนอันที่สำคัญสำคัญอีกอย่างหนึ่งวันนี้ก็คือ Daily Login นะครับไปทำมันก่อนเลย ทุกคนห้ามลืมเด็ดขาดอันนี้ ผมก็เตือนทุกวันนะเตือนทุกวันเตือนทุกคลิปนะต้องทำด้วยต้องทำด้วยนะครับซองแถมมันถือว่าดีอยู่นะทุกคน นะสำหรับเรื่องการเปิดแพ็คผมยังไม่ได้เปิดนะ แล้วเดี๋ยวทำคลิปอีกคลิปหนึ่งให้นะว่าเปิดแพ็คแบบไหนดีนะแพ็ค loop ลุ้นลีกไหนดี หรือว่า น่าทำลีกไหนมากกว่ากันนะครับผมมาวันนี้เรามาดูเอ็มบัปเป้กันเต็มๆดีกว่านะครับค่าทำเนี่ยดูครับไล่ไปสิบ quest อะยาวๆนะฮะ quest แรกแปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบหก สอง quest แปดสิบหก สาม quest นะครับแปดสิบเจ็ด สาม quest แปดสิบแปด สอง quest แล้วก็แปดสิบเก้า quest สุดท้ายนะครับรวมทั้งหมดสิบ quest ค่าทำเนี่ยผมคำนวณให้ไม่ถูกนะครับเดี๋ยวไปดูคำนวณให้ในฟุตบินนะครับส่วน stat เนี่ยข้างในนะต้องมาดูนะ work rate high low อยู่แล้วทุกคนรู้ skill move ห้าเท้าสี่ดาวนะครับส่วนอันนี้อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือตำแหน่งนะครับเอ็มบัปเป้ตัวนี้สามารถตำแหน่งเนี่ยเปลี่ยนได้ไปทั้ง เอส ที ซี เอฟ อาร์ ดับเบิลยู แอล ดับเบิลยู นะครับที่มันแหวกมากว่าเอ็มบัปเป้เวอร์ชันอื่นนั่นก็คือตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะสำหรับเอ็มบัปเป้ตัวนี้ก็สามารถเพิ่มการความหลากหลายในการจัดทีมนะครับส่วนเรื่อง stat เนี่ยผมว่า stat ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญนะครับแต่ปัจจัยสำคัญมันอยู่ที่ราคาแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องไปเปรียบเทียบกับตัว เวอร์ชันอื่นว่าความคุ้มค่าในการทำของมันเนี่ยคุ้มแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นฟุตบินช่วยช่วยคุณได้ อ่ะ <coughs> เริ่มส่องกันไปนะครับสำหรับบัปเป้ ค่าทำตอนนี้เนี่ยมันสองล้านสอง เอ่อผมว่าราคาไอ้สองล้านสองเนี่ยอาจจะไม่ได้เป๊ะเท่าไหร่ความจริงนี่อาจจะได้ถูกกว่านี้สักประมาณล้านเจ็ด นะล้านหกล้านเจ็ดล้านแปดราวๆแถวๆนี้นะทุกคนว่าจะทำกันได้ นะครับแต่ว่ามาเทียบ stat ให้ก่อน นะ stat เนี่ยมันมีตัวเก้าสิบสองมาก่อนอันนี้คือเป็นตัวการ์ดดำนะครับแล้วดู stat สิครับ นะ ต่างกับตัวการ์ดดำแค่นี้นะครับ นะแค่นี้คือจ่ายบอลดีกว่าหนึ่งแต่ที่น้อยกว่าการ์ดดำก็คือเรื่องของ physical นะครับ stamina น้อยกว่ากันหนึ่งคือเอาจริงก็คือการ์ดเดียวกันนั่นแหละแค่ หน้าการ์ดเนี่ยต่างกันนิดหน่อยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเทียบเลยคือเทียบกับตัวทองนะครับถ้าเทียบกับตัวทองคือวิ่งยิงเลี้ยงบอลต่างกันแค่อย่างละหนึ่งนะครับแต่มีเรื่องของ passing ที่ ตัวนี้ดีกว่าสาม stat นะครับแล้วก็ physical ก็ต่างกันแค่หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาจริงถามว่าต่างกับตัวทองไหมก็แทบไม่ต่างเลยนะถ้ามองตรงนี้ นะสำหรับการใช้งานผมว่าแทบไม่ต่าง นะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า <coughs> เหตุผลในในการ สำหรับคนที่ต้องทำหรือคนที่ไม่ควรทำเนี่ยอย่างแรกคือคนที่ไม่ควรทำก็คือ คนที่มีเอ็มบัปเป้ทองอยู่แล้วผมว่าไม่จำเป็นต้องทำนะมันเอ็มบัปเป้ทองเนี่ยถ้าบางคนมียิ่งมี untrade อยู่แล้วด้วยเนี่ยไม่ต้องลงทุนทำตัวนี้ตั้งเป็นล้านกว่า นะแต่ว่า stat มันใกล้เคียงกันขนาดนี้นะครับก็ข้ามได้ก็ข้ามไปนะครับใช้ตัวทองไปเหมือนเดิม นะแต่สำหรับบางคนที่ยังไม่ได้มีกองหน้าแบบเดอะแบกนะระดับเอ็มบัปเป้แบบนี้ถ้าเกิดอยากทำถามว่าทำไงให้มันถูกในช่วงนี้ก็คือ เปิดแพ็คที่เราดองไว้ก็ส่วนหนึ่งนะครับและอีกทางหนึ่งที่ จะหา rate สูงได้ง่ายๆเลยนั่นก็คือไปทำแพ็ค loop นะครับแล้วแพ็ค loop ที่สำหรับจุดประสงค์สำหรับคนที่หาตัว rate สูงโดยเฉพาะเลยนะ loop ลีกพรีเมียร์ นะครับคุ้มดีที่สุดนะครับถ้าจะหาตัว rate สูงนะ loop ลีกพรีเมียร์ดีที่สุดเพราะว่าตัวลีกพรีเมียร์เนี่ย <coughs> ตัว rate สูงมันเยอะกว่าลีกอื่นเลยนะครับตัว rate walkout เนี่ยก็เยอะกว่าลีกอื่นเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหา rate สูงเนี่ยไป loop พรีเมียร์ลีก นะเพื่อมาทำบัปเป้เนี่ยก็จะเป็นทางที่คุ้มที่สุดแล้ว นะคุ้มที่สุดแล้ว นะครับที่จะทำเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสีย coin ในการทำผมเชื่อว่าถ้าเกิดทุกคนมีแพ็คดองเยอะประมาณหนึ่งแล้วเปิดแพ็คดองเสร็จแล้วเอาตัวที่เหลือๆมาลงแพ็ค loop ต่อเนี่ยผมว่าก็คงจะน่าจะได้บัปเป้ฟรีกันได้นะ นะน่าจะได้นะหรือว่าอาจจะต้องเติมเงินเข้าไปแต่เชื่อว่าอาจจะใช้ coin ซื้อตัวมาอีกไม่เยอะ นะครับเชื่อว่าทำกันได้แต่ ทางลัดก็คือไป loop พรีเมียร์ลีกนะจะหา rate สูงได้ง่ายที่สุดแล้ว นะสำหรับเอ็มบัปเป้ อืมถามความน่าทำไหมผมเชื่อว่าความคุ้มค่านะ ผมให้ตัดแต้มให้เลยให้ความคุ้มค่าให้แบบห้าแต้มหกแต้มไปเลยอ่ะความคุ้มคือไม่มีเลยนะครับ แบบมันไม่คุ้มเลยอ่ะนะ stat แบบนี้แล้วราคามันแพงมากนะมันไม่คุ้มเลยแต่ว่าสำหรับบางคนที่ดวงมันเกลือใช่ไหมเปิดใครก็ไม่ได้เปิดเป้ก็ไม่มีใช้ ทำไงได้ก็ต้องทำตัวนี้ถูกไหม นั่นแหละนะมันก็เป็นทางออกสำหรับชาวเกลือ นะสำหรับทีมพี่ถามว่าทำไหม ใจพี่ตอนนี้คืออยากทำนะครับแต่ว่า <coughs> มันก็เป็นการลงทุนก้อนใหญ่อยู่ก็ต้องใช้เวลาหน่อย นะครับ เออ นะสำหรับเอ็มบัปเป้เชื่อว่ามาแบบนี้เนี่ยผมว่าทุกคนก็ผิดหวังกันหมดดู dislike ดิ dislike หกพันกว่าคนกดไลค์เก้าร้อยนะแค่นี้ก็เป็นคำตอบที่ชัดเจนแล้วว่าว่าน่าทำหรือไม่น่าทำ นะแต่ว่าผมก็บอกไปแนวทางไปแล้วนะครับว่าถ้าจะทำต้องทำแบบไหน นะครับ เออโอ้เป้มาทุกคนตั้งตารอแต่มาแบบนี้นะงานถนัด อี เอ อยู่แล้วนะครับมาให้มันน่าผิดหวังแบบนี้ เออโอเคสำหรับคลิปนี้นะประมาณนี้ทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยยอด Subscribe จะสามร้อยแล้วนะทุกคน ฝากด้วยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับ